Uh, first verse, uh, I'm armed till I'm on an island. My life's riding on an autobahn, on autopilot. Before I touch dirt, I'll kill y'all with kindness. I kill ya. My natural persona is much worse. You've been warned if you've been born or if you conform. Slap up a cop and then snatch him out of his uniform. Leave him with his socks, hard bottoms, and bloomers on, and hanging by his balls from the horn of a unicorn. Y'all niggas intellect mad.
กลับมาอีกครั้งนะครับผม Zex Hunter นะครับ เราก็จะมาต่อกับแพทนี้เลยนะครับแพทเต้นกับปีศาจอะ <laughs> ผมพลาดไปหลายรอบเฮียไม่มีคนตีมากๆเลยครับ กูพลาดอะไรนะ กูพลาดอะไรนะเฮีย เดี๋ยวเป็นเพราะว่าผมอาจจะไอ้นี่ก็เป็นได้นะครับ
I left my briefcase
เป็นแบบ เป็นคนใจร้อนไหนเฮียแม่งไม่ได้มีก็ยิงอย่างเดียวนะ <laughs> ไปช่างมันแล้วก็หันต้องใจเย็นๆหน่อยเออ มา เราก็จะมา โดกันต่อ โอเค จัดไป โอเค เราก็จะทำการตุยยืมชุดพี่ตำรวจเข้ามาใช้ก่อนนะครับ ในกับการที่แบบ เอ้ยกำลังอารมณ์ไม่ดีนะ <laughs> จากหาไม่ชักจะไม่หาแล้วสิ โอเคช่างมันนะครับ กูต้องมั่นใจนะครับ กูต้องทำได้นะครับ ทำมันไป เร็ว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 เวลาไม่ค่อยน้ำค่อยท่านะครับ เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย จริงนะ จริงๆนะ โอเค นึกว่าจะรอดซะอีกแม่งมาตายตอนยิงปืนนะช่างมันไป มันก็เป็นความผิดพลาดธรรมดานะที่ผมจะ ผมก็จะทำการโดพี่ตำรวจคนนี้ก่อน หันมองควยอะไร ฮะ หันไป หันไป กูว่าแล้วไงว่ามึงต้องหันมามองอีก โอเค มึงหันไปซะ แล้วกูมันก็หลับไปก่อนนะ เพราะว่ากูต้องจะต้องใช้ประตูนี้นะ แล้วก็โดนไปเรื่อยๆเขาเลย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 เขา โอเค อันที่สองกดอันที่สองนะครับ กดอันแรกแม่งจะเปิดประตูนะ Open door <laughs> เปิด door นะครับ เปิด door <laughs> โอ้ยรีบเร็วๆนะทีแม่งจะตุ่มไปถึงไหนเนี่ย โอเคถึงแล้วนะครับ โอเคเราก็จะดูว่าเป้าหมายเราอยู่ไหน กำลังเข้าห้องน้ำไปให้ไวเลยนะครับไปให้ไวเลยไปให้ไวเลย อย่ารีรออย่ารอรีนะครับรอรี <laughs> เข้าห้องน้ำอยู่เข้าห้องน้ำอยู่เหี้ยเข้าห้องน้ำอยู่
That's a load off.
อืม กูไม่ต้องการที่จะเข้าต่อมึง นะหลับไปซ้ายเบือก กระโดดสูดมานะครับ เสื้อผ้ามา โอเค เหี้ยชักใจไม่ดีว่ะ ไปไปไปเอ้ยอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ ดูก่อนนะครับว่าอีนักร้องร้องอยู่หรือเปล่านะครับร้องอยู่นะครับแล้วก็ ทำการกดระเบิดเลยอย่าให้รีรออย่ารอรีนะครับ ตุ๊ด บึมโอเคเรียบร้อยตายไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็รีบออกไปให้ไวที่สุด อ่าฮะมันก็ไม่มีใครสงสัยแล้วนะครับ โอเคปล่อยให้การมันวิ่งออกมาก่อน มึงมึงไปดูสิมันเหี้ยไงอีนักร้องแม่งตายไปแล้วนะครับ <laughs> อ่าโอเคแล้วก็จะมาโดไอ้ข้อมูลมันก่อน ไป ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดกดไปนะแล้วก็ทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เหี้ยก็จะมาตรงนี้ได้นะกูก็ยากลำบากมาหลายรอบ <laughs> ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวกูก็จะผ่านแล้วแม่งก็เสือกตายก่อนนะครับเพราะ แม่งทำไม่เนียนพอ <laughs> ก็ช่างมันไปนะครับไปเปิดประตูแน่ ลงไปเลยลงไปเบยนะครับ โอเคเราก็มารอบนหลังคาลิฟต์นะอยู่ในลิฟต์ไม่ชอบนะ <laughs> โอเคเราก็จะไปชั้นใต้ดินกันต่ออย่าให้เสียเวลานะครับผมแบบ นะ จริงๆอ่ะไอ้เฮียแม่งหลงทางไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้เฮียตายอย่างเดียวนะครับแม่งเรียกพวกนะ เอาช่างมันก่อนนะครับเรายังไม่โดนยิงสภาพไม่เป็นอะไรนะครับ เราก็ถึง จัดไป ลงไปเบยนะอย่าเผลอเปิดประตูนะขอย้ำนะครับตอนอันที่สามนะครับ แมงเผลอเปิดประตูบ่อยนะแมงกาดวิ่งเข้ามาตกกระจายหมดเลย <laughs> หน้าตาแม่งอุบาทชิบหาย เราก็ถึงแล้วนะครับ ใช่ อ้าวมันไม่ได้พูดถึงเรานะปล่อยมันไปนะเฮียแม่งน่ากลัวชิบหาย ตัวเฮียอะไรรออยู่ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวช่างมันนะครับอ้าวสวัสดี
Ah, Mister forty-seven.
อ่ามันรู้จักเรานะครับ มิสเตอร์ forty-seven นะครับสงสัยจะเห็นบาร์โค้ด <laughs> โอเคมันก็จะชวนเราไปยิงกระต่ายนะครับ <laughs> ทุยเหี้ย <laughs>
<laughs>
หน้าตามึงน่ากลัวมากอะกูขอบอกกูกูคิดว่าหน้ากากกูหน้าหน้าเหี้ยแล้วนะ แต่หน้ามึงเหี้ยกว่าว่ะ โอเคมันทำเหี้ยอะไรกันอะ อันไหนไอคนยืนข้างหน้าก็ชักว่าวนะครับ
Here we stand.
โอเคพร้อมหรือยังกูพร้อมมานานแล้วนะลุยกันเลย โอเคกูจะไม่ใช้อันนั้นกูจะใช้อันนี้นะครับกด เอฟ หนึ่ง นะครับ เออ เออ เออโอเคย้ายถิ่นย้ายถิ่น ย้ายถิ่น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  ย้ายถิ่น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 มาอยู่ตรงนี้เหี้ยแม่งของแตกง่ายสัตว์ กูอยู่หลังเสา <laughs> กูอยู่หลังเสา ไอ้เหี้ยแม่งยิงยากว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งมีเกาะไงวะ ตายดิตายตายนั่นนะตายเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โอเคเราก็ยังไม่ได้เสียเลือดเลยสักหยดเดียวนะครับ โอ้มีแต่กางเกงเปื้อนเมนนิดหน่อย <laughs> โอเคเราก็จะการเอากุญแจมันมานะครับ ปล่อยมันตายไป <laughs> โอเคเอ่ม อ่านะครับเราก็จะไปโดมันต่อ เฮ้ยเสียวดากวะ อ่ารออีเหี้ยนี่เข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็ทำเนียนๆกดเล่นๆไปนะครับกูไม่รู้ว่ากูกดมั่ว แล้วก็จะไปดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอีนั้น <laughs> โอเคโอเคโอเค อ่า กูยืนดูตรงนี้ให้เห็นกันจะจะกันไปเลยนะครับ <laughs> เห็นพี่หลามไหมข้างในตู้มีตั้งสองตัวดูดิ <laughs> ดูดูมันกำลังนั้น รอจังหวะนะครับรอจังหวะแล้วมันไฟพวกนี้ก็จะเผาอีนี่นะครับ มันทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะ <laughs> เพื่อความสะใจของกูไง <laughs> มึงได้ตายแน่นอนนะครับ <laughs> เร็วๆสิเร็วๆสิกูอยากเห็นฉากไอ้หลามเลย ฟู อีกครั้งนะครับฟูอีกครั้งนะครับ เอา ฟูเอาเฮียแม่งทำไมไม่มาวะเอา เอาเฮียเฮ้ยเฮียอ่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ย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 จะเทนะมีการย่างสดนิดหน่อยนะครับ โอ้ตายตายตายกลิ้งตกน้ำไปแล้วนะครับ ห <laughs> ลามเห็นเปล่าหลามอ้าเห็นแล้วน้องหลาม แยกลงเงียบเงียบ <laughs> โอเคแล้วก็รีบโกยกันออกออกทันทีทันใดนะครับอย่ารีรออย่ารอรี <laughs> อย่ารอดอนะครับ โอเคจัดไปอย่าเสียนะครับก็ ไปดูหัวหน้ามึงนู้นไป เอ่อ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 ทันนี้ ไอ้เหี้ยจำได้เลยที่กูออกไปปุ๊บกาดแม่งตามเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับกูก็ทำการปลอดภัยที่สุดแล้วก็เท่าที่กูจะปลอดภัยนะครับ <laughs> การออกประตูทางนี้เป็นการที่ออกที่ดีที่สุดนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลงมาทำไม มาทางไหนก็กลับรูเดิมนะครับเราต้องกลับรูเดิม <laughs> โอเคเราก็ผ่านภารกิจได้สวยงามไหมอารมณ์ดีได้ไปมือผิดทางบักฮาเลย เขวแม่งดีใจจะเหลืองตัวเหี้ยโอเคลงไปลงไปไป จัดไปเลยนะครับ ชุดชุดเดิมกูอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ตรงกิ่งไกลขนาดนู้นนะกูไม่เอานะ โอเคไม่สามารถมาทางนี้ก็ได้แต่กูไม่ชอบไปอยู่กาดกูกลัว <laughs> จัดไปนะครับก็เราสามารถผ่านภารกิจได้เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> มาขึ้นรถตู้ไปเลยนะครับอย่ารีรอและอย่ารอรี <laughs> เราก็ได้ผ่านมาอย่างสวยงามนะครับ ก็กับแพทนี้ผมรู้สึกว่าผมจะอัพเพจผิดไปแพทหนึ่งนะครับโอ๊ยเอา
Hey, forty-seven. Oh, hey!
เหี้ยแม่งไอสัตว์กูตกใจไอ้เหี้ย นะ
It's me! It's me! Stop! It's me! I'm cool! Come on! Ah!
กูมาดีกูมา ดี
What are you doing here? Just relax, please.
มึงต้องการเหี้ยอะไร อะไรวะจ๊ะ
You're my only hope.
เฮ้ยเบาๆกับกูหน่อย สิ
There's no one else. Your only hope for what? They're gonna kill the president. Don't
โอ้ยกูอ่านไม่ออกนะไม่อยากแปล <laughs> โอเคก็ก็นะก็แพทนี้ก็สำหรับ สำหรับแพทนี้ก็สวัสดีครับ